กลิ่นโคลนหมักหมมผสมผสานกับกลิ่นสนิมเลือดลอยเข้าจมูกทันทีที่คำพูนก้าวเข้าสู่ช่องทางอันมืดสนิท เสียงเหนือศีรษะเงียบงันไม่มีแม้กระทั่งเสียงฝีเท้าของพโยมหรือลำเพยตามมา มีเพียงลมหายใจของตัวเอง ที่สะท้อนกับผนังของหลุมเสียงหัวใจเต้นดังสะท้อนไปมาเหมือนกองรัวในถ้ำแคบๆสองฟากฝั่งของหลุมดำที่ยังคงคับแคบลงเรื่อยๆผนังเต็มไปด้วยรากไม้สีดำซีดเส้นหนาและบางพันกันยุ่งเหยิง ราวกับใยแมงมุมขนาดยักษ์ พื้นดินด้านล่างเหนียวหนืดแทบจะยกเท้าไม่ขึ้น ทุกย่างก้าวทำให้บรรยากาศรอบกายแน่นทึบ คำพูนพึมพำ ขณะเดินช้าๆเข้าไปข้างใน กลิ่นนั่น ไม่ใช่แค่กลิ่นของดินแต่มันเป็นกลิ่นของอดีต เมื่อผ่านพ้นอุโมงค์ที่แคบที่สุด เขาก็ออกสู่โพรงกว้าง โถงถ้ำขนาดใหญ่ ที่สูงพอที่จะยืนตรงได้ผนังถ้ำเรืองแสงอ่อนๆจากคราบของแร่ประหลาดสีเขียวขุ่น ซึ่งสะท้อน กับหยดน้ำบนเพดาน รากไม้จำนวนมากห้อยระโยงระยางลงมาเหมือนม่านเส้นตรงสู่เบื้องลึกที่ใจกลางโถงมีแท่นไม้เน่ารูปทรงคล้ายหีบศพวางอยู่มีมอสขึ้นเขียวครึ้มและรากไม้เป็นเส้นแทรกทะลุฝาไม้ขึ้นมา เหมือนกับเส้นเลือด ที่ขึ้นมาผิดที่บนฝานั้นวางสมุดเล่มหนึ่งปกหนังแตกลายสีเข้ม มุมมอมแมมเปื้อนคราบดำคำพูนคุกเข่าลงเบื้องหน้าของแท่น พ่อ เขายื่นมือไปแตะสมุดนั้นทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส มวลอากาศทั่วถ้ำพลันสั่นสะเทือนรากไม้ทั้งหมดไหวสั่นเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่กำลังหายใจ เสียงสะท้อนกลับ ดังราวกับเสียงหายใจของยักษ์ เสียงของพานคำปานเอ่ยแทรก เข้ามาในหัวของเขาฉับพลัน ลูกพ่อ ถ้าเจ้ามาได้ถึงตรงนี้แปลว่าเจ้าไม่ใช่แค่ลูกชายของข้าอีกต่อไป ภาพแล่นวับในจิตใจของคำพูนเขาเห็นบิดาในวัยหนุ่ม นั่งเขียนบางสิ่งบางอย่างลงในสมุด เสียงระเบิดเสียงปืนเสียงฝีเท้าไล่ล่าเสียงคำรามของสัตว์ที่ไม่เคยเห็นไม่เคยมีอยู่ในธรรมชาติ และสุดท้ายคือเสียงของพานคำปานที่กระซิบเบาๆว่า ผู้ที่เฝ้าป่าคนก่อน ถูกข้าปลดจากหน้าที่อย่างไม่สมควร เจ้าคือผู้ที่สืบทอดโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าเจ้าอีกแล้ว คำพูนหอบหายใจ สีหน้าของเขาหนักขึ้น เขาเปิดสมุดนั้นขึ้นช้าๆ ข้างในเต็มไปด้วยอักขระโบราณ แผนที่ที่ไม่มีในโลก ภาพวาดสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยมีอยู่จริง เขาเห็นคำจารึกหนึ่งที่เขียนด้วยหมึกแดงเข้ม คล้ายสีของเลือด หากเจ้าต้องการจะเดินทางต่อ เจ้าต้องเปิดประตูที่ไม่มีใครเปิดได้ ทันใดนั้น เสียงคืดคาดของรากไม้เริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังขึ้นรุนแรง ถ้ำสั่นสะเทือน เศษหินร่วงกราวจากเพดาน แสงสีเขียวระยับ ดับวูบลงทันที ทิ้งให้โถงถ้ำจมอยู่กับความมืดมิด คำพูนคว้าสมุดมากอดแน่น ก่อนพูดขึ้น ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร ข้าจะพาเรื่องของท่านกลับขึ้นไปให้ได้ เสียงระเบิดดังสนั่นใต้พื้นโลก รากไม้ตัดขวางทุกทิศทาง ดินเริ่มถล่มลงมา คำพูนต้องเลือกจะฝังตัวตายไปพร้อมคำตอบ หรือจะหาทางกลับขึ้นไป และเปิดเผยมันต่อโลกที่ไม่มีใครกล้าเชื่อ และณวินาทีนั้นเอง เสียงกู่ร้องจากข้างบนก็ดังทะลุลงมา เสียงของพยมและลำเพยกำลังเสี่ยงตายช่วยเขา ให้รอดพ้นจากใต้พิภพแห่งนี้ การกลับขึ้นไปอาจไม่ใช่การรอด หรือการเริ่มต้นบทใหม่ของเขา หรือบางสิ่งที่พ่อเขาทิ้งไว้ในป่า ที่ที่ไม่ยอมให้อะไรกลับออกมา เบื้องบนขณะที่คำพูนกำลังเผชิญหน้ากับมรดกใต้พิภพ พยมกับลำเพยยังยืนอยู่กลางป่าที่กลายสภาพไปอย่างน่าสะพรึงกลัว ต้นไม้สูงลิ่วเรียงตัวกันหนาแน่น เหมือนกำแพงปิดทาง ลำแสงของธรรมชาติไม่มีให้เห็นอีกแล้ว ทุกอย่างถูกแทนที่ด้วยความมืดทึบ และไอหมอกสีเทาที่คืบคลานไปทั่วพงหญ้า ลมเงียบ เงียบเกินไปจนพวกเขารู้สึกถึง เหมือนตกอยู่ในโพรงสูญญากาศ ทุกกิ่งไม้ ต้นหญ้า และเถาวัลย์ดูเหมือนจะหยุดหายใจ อากาศเริ่มเย็นวูบลง ลมหายใจกลั่นเป็นไอทันที เลียวปากเริ่มแห้งผากด้วยความกดดันที่มองไม่เห็น พโยมจ้องขึ้นไปยังยอดไม้ก่อนจะพูดออกมา นี่มันไม่ใช่ป่าเดิม เหมือนทุกอย่างรอบตัว รู้ว่าพวกเรากำลังจะทำอะไรต่อ ทันใดนั้น เสียงกรีดบางอย่าง จากใต้เท้าก็ดังขึ้น ราวกับใครกำลังขูดเล็บ ลงบนกระดูกแห้งๆ พื้นดินแตกแยก เผยให้เห็นอักขระเรืองแสงสีแดง สลักเป็นวงเวทล้อมรอบพวกเขา ลำเพยตะโกนลั่น พร้อมสะบัดกระจกส่องไปที่ฟ้า กรงอาคม ถอยไม่ได้แล้ว เถาวัลย์รอบตัวสั่นระลิก ก่อนพุ่งขึ้นฟาดลงมา เหมือนแส้จากทิศทั้งสี่ พโยมกระโดดหลบในเสี้ยววินาที ขณะที่ลำเพยร่ายคาถาระงับพื้นที่ทันที เสียงของมนตราดังชัดก้องไปทั่วผืนดิน สั่นสะเทือนไปทั่วผืนป่า จนต้นไม้เองก็เริ่มโอนเอ็น พโยมคำรามลั่น คว้าธนูขึ้นยิง อะไรกันวะ นี่มันป่าอะไร ลูกธนูพุ่งฝ่าความมืดเข้าใส่ต้นไม้ ที่ส่งเสียงร้อง กรีดเสียงแหลม และเมื่อมันฝังเข้าไปในลำต้น เสียงกรีดกลับกลายเป็นเสียงกรีดร้องของหญิงสาว เสียงนั้นปะทุขึ้นรอบตัวหลายร้อยเสียง ไม่ใช่เสียงของสิ่งมีชีวิต แต่เป็นเสียงของความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสลาย ลำเพยเอ่ยเสียงแหบพร่า ดวงตาวูบไหว นี่มันไม่ใช่ต้นไม้ มันคือคน คนที่เคยถูกกลืนกินในป่าผืนนี้ ทันใดนั้น ดินใต้ฝ่าเท้าแตกระแหง ออกเผยให้เห็นโพรงลึก ที่มีแสงสอดลอดลงไปได้ และภายในโพรงนั้นคือดวงตา ตาวาวแววสีเหลือง นับไม่ถ้วนจ้องมองกลับขึ้นมาสู่พื้นด้านบน พโยมถอดตะกรุด ดวงตาเบิกโพลงลำเพย ดูนั่นสิ ตาเต็มไปหมด มันกำลังมองเราอยู่ ลำเพยยืนนิ่ง ใบหน้าซีดเผือดราวกระดาษ แต่ดวงตาของเขากลับแข็งก้าว นางดึงผ้าอาคมผืนเล็ก ออกจากอกเสื้อสะบัดมันกลางอากาศ แล้วเอ่ยเสียงแน่วชัด เจ้าป่า ผู้เฝ้าอดีตกาล หากเจ้าจดจำได้ว่า ครั้งหนึ่งมีผู้มอบชีวิตผืนป่า ก็จงให้ทางแก่ลูกหลานของเขาอีกสักครั้ง เพื่อความจริงจะได้ถูกฝังไปตลอดไป เสียงเงียบสนิทลงทันที ก่อนที่แรงกดอากาศจะปลดปล่อย ออกดังปั้งราวกับแสงอัศนีฟาด ผืนป่าสะท้านสะเทือน ดวงตาทั้งหมดหายวับในทันที พร้อมกับแสงเส้นหนึ่งที่ทอดลงสู่โพรงที่ดูเหมือนว่าจะลึกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด พโยมหอบหายใจกุมไหล่ที่ถูกเถาวัลย์ฟาด มันเปิดทาง แต่นี่ยังไม่ใช่ชัยชนะ นี่เป็นแค่การยอมรับให้เราเข้าใกล้ ว่าเราจะไปได้แค่ไหน ทั้งสองคนกระโจนลงสู่ช่องแคบๆที่เพิ่งเปิดออก โดยไม่รู้ว่าเบื้องล่างนั้นคำพูนกำลังตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต และพวกเขาเองกำลังเข้าใกล้เขตของตำนานที่ไม่มีใครเคยออกมาเล่า พื้นดินใต้โพรงพังทลายลงทันทีที่พยมและลำเพยกระโจนลงมา ร่างของทั้งสองตกลงสู่ห้องโถงกว้างใหญ่ ซึ่งไร้แสง ไม่มีแม้เสียงสะท้อน มีแค่เพียงเสียงหัวใจของพวกเขาแต่ละคนที่ยังชัดเจน รากไม้หนาแน่นห้อยระโยงระยางจากเพดาน เหมือนปมประสาทของสิ่งมีชีวิต และผืนดินเหนียวหนืดคล้ายเนื้อดิบที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่ลำเพยหยุดนิ่งกลางโถงมืด ลูบฝ่ามือลงกับพื้นก่อนจะเอ่ยขึ้น ตอนนี้เราอยู่ที่ใจกลางของมัน ในจุดที่เส้นแบ่งของผู้เฝ้าและผู้บุกรุกมาบรรจบกัน ทันใดนั้นเสียงคลืดคลืดก็ดังขึ้นจากส่วนลึกของถ้ำ รากไม้ขนาดใหญ่มหึมาเริ่มบิดเกลียวรวมตัวกันกลางโถงใหญ่ เกิดเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์สูงกว่าคนธรรมดาถึง2 เท่า ผิวหนังเป็นเปลือกไม้แห้งกรัง ดวงตาคือแสงเขียวที่สว่างราวตะเกียงในความมืดพยมเงื้อธนูขึ้นทันทีก่อนจะพูดขึ้น นั่นมันอะไร ลำเพยเอ่ยเสียงเย็นเยือก มันคือผู้เฝ้าพรมแดน ผู้ที่อยู่ระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย ร่างนั้นไม่พูดอะไร ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ มันพุ่งเข้าหาทั้งสอง ราวกับสายลมดำเงียบกริบ กรงเล็บยาวคล้ายรากไม้เหวี่ยงฉีกอากาศด้วยเสียงหวีดสูงพโยมล้มลงหลบอย่างเฉียดฉิว ลูกธนูถูกยิงสวนกลับไปทันทีแต่ไม่ระคายเคืองผิวของมันพโยมตะโกนลั่น ดูแล้วของแบบนี้ธนูธรรมดาคงเอาไม่อยู่ลำเพยตวัดผ้าอาคมขึ้นเหนือศีรษะไล่เสียงต่ำนะโมตัสสะปกกามลานังสันตินาลานานังสันติ ขอเดชะวิญญาณแห่งป่าจงปรากฏป้อมล้อมเพชรทันใดนั้นม่านพลังบางใสสว่างล้อมรอบลำเพยและพโยมทันที เถาวัลย์ที่เคยพุ่งเข้ามาชนกระเด็นออก ด้วยเสียงระเบิดเบาๆ แต่ผู้เฝ้ายังคงไม่หยุด มันเริ่มทุบม่านด้วยแขนทั้งสองข้างของมันอย่างบ้าคลั่ง เสียงแรงกระแทกดังก้องไปทั่วโถงถ้ำ คำพูนเอ่ยเสียงดังแทรกจากมุมถ้ำที่มืดที่สุด ลำเพยถอยออกมา ข้าจะจัดการมันเอง เขาก้าวออกมาจากความมืด ร่างเปื้อนโคลนและหยาดเลือด แต่ดวงตาของเขาเปล่งแสงแห่งความตั้งใจ เขายกมือซ้ายขึ้น โชว์สัญลักษณ์ที่สลักไว้ด้วยเลือดบนฝ่ามือ คำพูนเปล่งเสียงดังก้อง ตะวันหลบ ลมดับ พระสุธาจงฟัง ข้าผู้ถือมรดกแห่งพานคำปาน ขอเรียกพลังแห่งการผนึก ผืนดินสะเทือนอย่างรุนแรง เส้นอักขระเรืองแสงผุดขึ้นรอบตัวเขา ลากเส้นโยงไปหาผู้เฝ้าพรมแดน รากไม้ที่เคยพันตามร่างสิ่งนั้น เริ่มไหม้เป็นขี้เถ้า มันร้องเสียงต่ำในลำคอเป็นครั้งแรก เสียงนั้นไม่ได้เป็นเสียงแสดงของความเจ็บปวด แต่มันคือเสียงของการรับรู้ คำพูนร้องเสียงต่ำ เจ้าเฝ้าขอบเขตนี้มานานพอแล้ว ถึงเวลาปลดปล่อย ผู้เฝ้าหยุดนิ่ง หยาดแสงสุดท้ายในดวงตาค่อยๆดับลง มันย่อตัวลงอย่างช้าๆ ก่อนจะแตกสลายเป็นรากไม้เล็กๆ แล้วสลายกลายเป็นฝุ่นสีทอง เสียงในโถงถ้ำเงียบลง ทุกอย่างกลับสู่ความมืดมิดอีกครั้ง ลำเพยมองไปที่คำพูนสีหน้าเปลี่ยนไปก่อนที่จะเอ่ยขึ้น นี่คำพูน เจ้าทำให้มันยอมรับ พโยมยืนหอบมองไปรอบตัว แต่ข้าไม่แน่ใจ ว่าสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าจะยอมรับพวกเราแบบนี้หรือเปล่า เสียงลมหายใจแรกของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าและลึกกว่า เริ่มดังขึ้นจากปลายถ้ำสิ่งที่พานคำปานเคยพบ และไม่มีวันกลับออกมาพูดถึง มันยังรออยู่ตรงนั้น เสียงของลมหายใจที่ดังจากปลายถ้ำไม่ได้เป็นเพียงแค่เสียงของอากาศเคลื่อนผ่าน แต่เป็นเสียงของบางสิ่งที่มีชีวิต เสียงของมันหนักแน่น ลึกต่ำ ราวกับเปลวไฟที่กำลังหายใจ อยู่ภายใต้เถ้าถ่าน มันสั่นสะท้านผืนดินเบื้องล่าง จนหินบางก้อนเริ่มร่วงหล่นจากเพดาน คำพูนก้าวช้าๆนำหน้า แสงจากสัญลักษณ์บนฝ่ามือของเขายังคงเรืองอยู่เป็นประกายอ่อนๆ ท่ามกลางความมืดมิดที่ยังคงหนาแน่นราวหมึกดำ ความเงียบโดยรอบกลับกลายเป็นเสียงกรีดเบาๆในหู คล้ายกับเสียงเล็บคูดหิน จากที่ที่ไกลสุดของโถงถ้ำที่ไม่มีที่สิ้นสุด คำพูนเอ่ยเสียงนิ่งเย็นทว่าเต็มไปด้วยแรงอัดอั้น พ่อน่าจะเคยมาถึงตรงนี้ และเขาไม่เคยกลับไป ข้าจะไม่ปล่อยให้เรื่องของเขาจมอยู่ในความมืดอีกต่อไป ลำเพยมองไปรอบๆถ้ำพลางพึมพำที่นี่มันไม่ใช่ถ้ำในธรรมชาติ แต่มันเป็นปากของอะไรบางอย่าง เหมือนมันกำลังกลืนผู้บุกรุก พโยมเดินตามมาอย่างกระชิด ก่อนจะเอ่ยขึ้น กลิ่นของมันเหมือนสัตว์ แต่รุนแรงกว่า ทันใดนั้น แสงสว่างสุดท้ายก็ดับวูบลง ทั้งถ้ำตกอยู่ในความมืดสนิท สายหมอกสีดำทะลักเข้ามาจากปลายโพรง ดวงตาแวววาวคู่หนึ่งปรากฏขึ้น ท่ามกลางเงามืด ดวงตาสีแดงเข้ม เหมือนเลือดที่ถูกแช่เย็นไว้นานนับพันปี ร่างของมันเริ่มคืบคลานออกมาจากเงา มันสูงเท่าต้นไม้ใหญ่ หัวเป็นกะโหลกของสัตว์ที่ไม่มีเนื้อหนัง ขากรรไกรเต็มไปด้วยเขี้ยวซ้อนกัน หลายๆชั้น ลำตัวประกอบไปด้วยเถาวัลย์กับโครงกระดูกสัตว์ มันคือสิ่งที่ป่าเรียกว่า จอมไล่ล่าในเงาสนธยา ลำเพยเอ่ยกระซิบ อย่ามองเข้าไปในแววตามัน อย่าให้มันได้กลิ่นความกลัวของเรา เสียงคำรามต่ำของมันสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโพรง ลมหมุนกวาดเอาฝุ่นอาคมและเศษหินฟุ้งกระจายไปทั่วอากาศ จอมล่าพุ่งเข้าใส่ทันที โดยมีพโยมยิงธนูสายแล้วสายเล่าเข้าใส่ ลูกธนูทุกดอกปะทะเข้าร่างของมัน แต่ไม่ได้ทำให้มันแม้แต่จะชะงักได้ คำพูนแผ่ฝ่ามือออก สวดคาถาก้อง มะอุอะพุทธัง อลังคโต ธัมมัง อลังคโต ข้าคือผู้ถือพันธะแห่งบรรพกาล ขอเรียกพลังจากใจกลางของป่า ผืนดินใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่นสะเทือน อักขระโบราณเรืองแสงผุดขึ้น รอบร่างกายของเขา พลังอาคมสายหนึ่ง แผ่เป็นเกาะแสงสว่างโอบล้อมร่าง เสียงกระซิบจากรากไม้ดังขึ้นพร้อมกัน ราวกับการเรียกขานจากวิญญาณที่ฝังอยู่ใต้ดิน จอมไล่ล่าหยุดนิ่งแล้วส่งเสียงที่ไม่ใช่คำพูด แต่คือความตั้งใจ เจ้าคือผู้สืบทอดแห่งผู้ทรยศ มันพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม กรงเล็บสีดำ กวาดฟาดผ่านม่านอาคมของคำพูน จนกระเด็นถอยหลัง เลือดซึมออกจากริมฝีปาก เสียงหัวเราะต่ำ ดังสะท้อนจากผนังถ้ำ คล้ายไม่ใช่เสียงเดียว หากแต่เป็นหลายร้อยเสียง พโยมถลันตัวเข้ามารับร่างของคำพูน ก่อนเอ่ยขึ้น มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะสู้ได้ ลำเพยตะโกนก้องไล่คาถา นะโมอะอุ พุทธยะ จงรับรู้ เสียงของเลือดที่ยังไม่สิ้นสาย แสงจากอักขระโบราณรวมศูนย์สู่ตรงกลางอกคำพูน ที่นั่นเองเขาเห็นภาพ ของพานคำปานยืนอยู่กลางเปลวเพลิงและซากป่า เขาไม่ได้ถูกปีศาจสังหาร เขาเป็นผู้ปิดผนึกจอมไล่ล่าด้วยตัวเอง และยอมอยู่เพื่อเฝ้ามันตลอดกาล คำพูนหลับตาแน่นสะบัดมือโบกขึ้น พร้อมตะโกนสุดเสียง ข้ารับมรดกจากท่านแล้ว จงหยุดการล่าณบัดนี้ แสงสว่างระเบิดออกจากร่างของวงแหวนอาคม พุ่งปะทะจอมไล่ล่าจนถอยกรูกลับเข้าสู่ความมืด พื้นถ้ำสนั่นสะท้าน เสียงคำรามสุดท้ายของมันดังสะท้อนไปในอากาศ ออกไปไกลสุดผืนป่า ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างจะเงียบลงอย่างประหลาด เถาวัลย์แห้งกัง เศษกระดูกผุพัง และดวงตาสีแดง มลายกลายเป็นเถ้าผงในแสงอรุณแรกที่ลอดผ่านปล่องหิน ลำเพยหอบเหนื่อยมองไปยังคำพูนพโยมยิ้มบางๆ เสียงป่ารอบๆค่อยๆกลับคืนมา เสียงนกเสียงลมและเสียงโลกที่หมุนต่อไป หลังจากความลับถูกเปิดเผยอีกครั้ง ท่ามกลางเถ้าผงของจอมล่า ในดินแดนสนธยาและแสงอรุณแรกที่ลอดผ่าน ช่องของหินสูง ความเงียบลึกซึมแทรกไปทั่วทั้งถ้ำ ไม่ใช่ความเงียบของความตาย แต่คือความสงบหลังพายุใหญ่ราวกับผืนป่าได้ถอนหายใจคำพูนยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางเถ้าธุลี ดวงตาสีเข้มของเขามีประกายแห่งความเหนื่อยล้า ความเข้าใจ และการยอมรับ ม่านอาคมรอบกายเขาค่อยๆเลือน และหายไปพร้อมแสงจากอักขระบนผิวหนังที่เริ่มจางลง แต่สิ่งที่ไม่จางคือ พันธะ ที่เขาได้ผูกไว้กับผืนป่า ลำเพยเดินช้าๆออกมา ก่อนเอ่ยขึ้น การเดินทางของเจ้าสิ้นสุดแล้ว แต่เส้นทางใหม่เพิ่งเริ่มต้น คำพูนหันมามองสบตาเธอก่อนพยักหน้าเบาๆ ข้ารู้ ข้าไม่ได้กลับมาเป็นคนเดิมอีกต่อไป ข้าเป็นลูกของพานคำปาน และข้ารู้ ว่าทำไมเขาถึงไม่กลับมาพโยมเดินตามมาจากด้านหลังลูบแผ่นหลังของคำพูนเบาๆ และมองขึ้นไปที่ปล่องหินเบื้องบน ที่ซึ่งตอนนี้แสงแดดตกกระทบ ทำให้มอส บนหินเรืองแสงสีเขียวทั่วไปพโยมเอ่ยเสียงต่ำ แล้วคราวนี้เราจะออกไปยังไง หรือว่าเราต้องเฝ้าสถานที่นี้ต่อ คำพูนยิ้มบางๆก่อนเอ่ยขึ้น เราไม่ต้องเฝ้า เพราะมันไม่ต้องการให้มีคนเฝ้าอีกแล้ว มันต้องการผู้ที่เข้าใจมัน ในมือนั้นเขาถือสมุดพานคำปานแน่น หน้าสุดท้ายที่เขาเพิ่งเปิดขึ้นบันทึกข้อความสั้นๆ ผู้ที่เดินขึ้นไปพร้อมเสียงของป่า คือผู้ที่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป พริบตานั้นเองเสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆ ไม่ใช่เสียงของพวกเขา แต่เป็นเสียงที่มาจากด้านข้างของโพรงหนึ่งที่ถูกปิดสนิทก่อนหน้านี้กลับเปิดออกมาอย่างช้าๆ แสงธรรมชาติลอดผ่านเข้ามา พร้อมกลิ่นลมและยอดเขา ดินแห้งเสียงนกที่ร้องห่างออกไป ราวกับป่ากำลังชี้ทาง ลำเพยมองไปที่โพรงนั้นแล้วเอ่ยเสียงเบา ดูนั่นเส้นทาง มันยอมให้เราออกไปแล้ว คำพูนเอ่ยพลางก้าวเท้านำหน้า เราไปกันเถอะ ทั้งสามก้าวเท้าออกจากโถงถ้ำโบราณนั้น ทะลุแนวป่าไม้ที่ก่อนหน้านี้เคยปิดตายเอาไว้ เส้นทางที่ไม่เคยมีบนแผนที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า พงไพรที่เคยเงียบสงัด บัดนี้สดใส สดชื่นราวเด็กแรกเกิด แสงแดดตกกระทบยอดไม้ เงาไม้โยกไหวไปมา ราวกับโบกมืออำลา พวกเขาไม่ใช่เพียงแค่ผู้รอดชีวิต พวกเขาคือ ผู้รอดที่ได้รับรู้ว่า ยังคงมีความลับที่ไม่มีวันจางหาย คำพูนหยุด หันมามองผืนป่าครั้งสุดท้าย ก่อนจะกระซิบ ข้าจะอยู่ และข้าจะกลับมา เพราะสิ่งที่ข้าต้องการรู้มันยังไม่จบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่ มีภาคต่อนะครับ เป็นเรื่องราวของสมุดบันทึก ว่าเกิดขึ้นได้ยังไง ใครเป็นผู้สร้าง และในสมุดบันทึกนั้นมีอะไร ขอบคุณครับ